มาดูคลองนี้กันครับ หลังจากที่เราเอาผ้าใบออกนะครับ ก็ เมื่อคืนนะครับฝนตกสองวันซ้อนนะครับ ขอบดินนะครับ พังทลายเลยนะครับ ก็ไม่แนะนำนะครับ ขนาดนี้เป็นดินแข็งเป็นดินนะฮะถ้าเป็นภาษาอีสานเขาเรียกว่าดินโพนนะครับ เป็นดินโพนแท้ๆนะครับ ยังพังได้เลยนะครับ ถ้าเป็นดินทรายนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ หนักกว่านี้ สำหรับคลองนี้เราก็ต้องทำใหม่นะครับ ทำใหม่ปรับปรุงใหม่นะครับ รอน้ำแห้งก่อนนะครับ น้ำแห้งเสร็จเราก็ได้จับปลาพอดีแล้วครับ ก่อนน้ำจะแห้งปลาก็โตพอดี ช่วงนี้ก็ ฝนตกต่อเนื่องนะครับสองวันแล้ว ดูดินนะครับ ดินแตกระแหงเดี๋ยวเตรียมจุดนี้เตรียมพังลงนะครับ ต้องซ่อมใหญ่เลยครับ งานงานใหญ่เลย งานช้างเลยแหละครับคลองนี้ ต้องขุดใหม่แต่งใหม่หมดเลยนะครับ เพราะว่า ด้านในนู่นเขาก็ น้ำเซาะนะครับ น้ำเซาะนี่ไม่ได้เซาะลงจากข้างบนนะครับ เวลาเราน้ำมันจะลงตามท่อนะครับ ออกมาจากคลองสองของเรา พอน้ำออกจากคลองสองน้ำมันจะตีข้างล่างนะครับ น้ำมันจะวน น้ำมันจะวนข้างล่างแล้วทำให้เจาะข้างล่างก่อนนะครับ เจาะข้างล่างให้เป็นโพรง พอเป็นโพรงแล้วก็จะพังลงแบบนี้ครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ น้ำก็จะเป็นโพรงประมาณนี้ ตรงนี้พังลงเยอะเลยครับ ตรงนี้ดินถือว่าแข็งมากนะครับ ขุดแทบไม่ได้เลย สุดท้ายพังลงแบบนี้นะครับ อันนี้ต้องทำใหม่รื้อใหม่นะครับ ต้องรอให้น้ำแห้งก่อน ส่วนตรงนี้เป็นท่อน้ำล้นครับ ท่อน้ำล้นที่เราทำไว้จากคลองสองนะครับ ออกมาจากคลองนู้นนะครับ เพื่อกันน้ำท่วมเนาะ น้ำล้นก็จะลงประมาณนี้ ดีเมื่อคืนโชคดีครับ ฝนไม่ตกมากนะ ตกทั้งคืนแต่ว่า ส่วนคลองสองของเราช่วงฝนตกน้ำก็จะออกขุ่นๆหน่อยนะครับ ก็ เราก็จะมีท่อน้ำล้นนะครับ น้ำเขาก็จะไม่ไม่เยอะนะครับ น้ำไม่ไม่ไม่ล้น ก็จะล้นออกตรงท่อนี้ เราก็จะใส่ผ้าเขียวนะครับ ใส่ผ้าเขียวกันไว้กันปลาออกด้วยนะครับ จริงๆคลองนี้เราก็ไม่ได้ปล่อยอย่างนี้นะครับ แต่ก่อนเราก็ปูผ้าใบนะครับ ทีนี้มันเกิดปัญหาควายลง ควายลงแล้วผ้าใบขาดเราก็เลยรื้อออกว่าจะทำใหม่ แล้วก็สับใหม่แต่งใหม่แล้วก็ฉาบปูนด้านข้างนะครับสองข้างแต่ด้านในด้านล่างเราจะไม่ฉาบ ทีนี้ก็เลยฝนมาก่อนเราก็เลยต้องปล่อยน้ำใส่ก่อนนะครับ สุดท้ายก็พังอย่างที่เห็นนะ เดี๋ยวจะพาไปดูคลองหนึ่งครับคลองหนึ่งที่ ยอดวิวเยอะที่สุดเลยนะครับ ท่านผู้ชมดูเยอะที่สุด อันนี้ก็เป็นสวนฝรั่งนะครับร่องร่องที่เห็นนี้ก็จะเป็นอ้อยนะครับ รอดู ว่าเราปลูกไว้มันจะเกิดดีประมาณไหนนะครับ ปลูกอ้อยสลับนะครับ แล้วก็พวกมีก็จะมีพวกตะไคร้นะครับ มีตะไคร้ด้วย อันนี้คลองหนึ่งนะครับ คลองหนึ่งนี้ก็เกิดปัญหาหมาลงเหมือนกันนะครับ การทำคลองไส้ไก่ก็คือพวกเป็ดพวกไก่พวกสุนัขนี่นะครับ พวกวัวพวกควายเนี่ยส่วนมากก็จะชอบมาลงนะครับ บางทีเราก็พลาดสายตานะครับ เพราะเราไม่ได้ล้อมนะครับ รอบๆบ้านเราไม่ได้ล้อมนะครับ ตรงนี้คลองน้ำนี้เขาจะไม่ค่อยล้นนะครับ เพราะว่าเราจะทำเป็นพื้น slope ลงนะครับ เวลาน้ำฝนตกก็จะ slope ลงด้านนี้ครับ ด้านขวานี้ น้ำก็เลยไม่ลงนะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็จะมีฝรั่งฝรั่งไม่ค่อยโตครับ เพราะว่าใกล้สวนยาง ใกล้สวนยางพาราครับ ฝรั่งไม่ค่อยโต ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสละนะครับ สละกำลังแตกกอนะครับ ขิงข่าแล้วก็กล้วยนะฮะ กล้วยตะไคร้นะครับ กล้วยเพิ่งลงใหม่นะครับ ก็ชุดนี้ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวต้องมาตัดใหม่ ตัดใหม่นะครับ เพื่อที่ให้เขาเปิดเกิดใหม่ ก็จะประมาณนี้ครับ อัปเดตวันนี้สวนของเรา ก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อมรินทร์ศูนย์เที่ยงในช่อง Facebook แล้วก็ช่อง YouTube ช่องแดงด้วยนะครับ อมรินทร์ Channel นะครับ เด้อ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ